สวัสดีครับ แฟนๆวอลเลย์บอล วันนี้วันที่ 6 ธันวาคม พุธที่ 6 ธันวาคม 2566 บ่าวสองลูก ขอนำตารางการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงลีกเกาหลีใต้ ที่มีสาวไทยลงแข่งครับวันนี้ เวลา 17 นาฬิกาครับ ทีมกัปตันชมพู่พรพรรณเกิดปราด IBK Altos วันนี้เปิดบ้านพบทีม Gs caltext ของคังโซวี วันนี้ชมพู่พรพรรณจะสามารถนำทีมคว้าชัยชนะในบ้าน IBK Altos ได้หรือไม่ ติดตามชม ติดตามเชียร์ให้กำลังใจนักกีฬาสาวไทย ที่เล่นในลีกเกาหลีใต้ เวลา 17 นาฬิกาครับ ติดตามกดติดตามบ่าวสองลูกไว้ มีลิงก์ดูวอลเลย์บอลใต้คลิปนี้ตรงจุดคอมเมนต์นะครับ แล้วพบกันตามเวลา สวัสดีครับ